สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็เราก็มาตามแนวทางของเลขสูตรเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อน อื่นที่จะไปรับชมก็ดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ เรามาดูแม่สูตรของเราครับ แม่สูตรของเรานะครับ งวดที่แล้วก็ 54 นะครับ สูตรที่เราเข้านะครับมี เข้าทั้ง3สูตร สูตรที่4มาที่4นะครับ มาที่54นะครับ เดี๋ยวเรามาทำงวดนี้ต่อนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับ เป็นงวดที่10นะครับ สูตรที่1 100ตั้งนะครับ100ตั้ง8 8 9 0 1 2 3 4นะครับ สูตรที่2อมตะนะครับ16 17 7 8 9 0 1 2 3นะครับ สูตรที่3ก็10บวก7บวก7นะครับ เป็น16 6 7 8 9 0 1ตัวสุดท้ายบวกที่2นะครับเป็น6 2ก็เป็น3นะครับ ตัวนี้ สูตรเด่นบนนะครับเด่นบน เด่นบนเราได้ตัวไหนมา เด่นบนเราได้6 7 8 9 0 1เด่นอะไร6 7 8 9 0 1นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวชนกันครับ ตัวชนก็จะเห็นมี8 8 1 2 2 8 8 9 1 2 3 9 0ก็1 2 3 4 0 4 0 1 1 ก็1 2 3 4 1ก็4สูตร 5 1แล้ว2 2 1 2 2มี2สูตร3 3มี3สูตร1 2 3 3มี3สูตร 4 1 4มีสูตรเดียว5 5ไม่มีสักสูตรเลย6 6มี1 2 7 1 2 3 7ก็3สูตร8โอเค น่าจะครบนะครับ แล้วได้ตัวเด่นมาแล้วครับ ตัวเด่นงวดนี้นะครับ 8 9 0 1 3 7 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงที่ กระดาษแบบฟอร์มของเรานะครับ งวดที่แล้วหรืองวดที่แล้วที่เราทำมานะครับ เราแต้มมาที่ตัวกลับนะครับ แต้ม นะครับ แต่แนวทางเราเข้ามาดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า ตอนที่สรุปปักหลักนี่มันก็จะไม่เข้าแต่ว่าแนวทางของเรามาที่4554นะครับ เดี๋ยวเราก็หาแนวทาง ที่มัน ที่ เด่นปักหลักมาปักให้ ดีกว่านี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เรามาลงที่ สูตร เลขเรียงมหัศจรรย์ เราจะเป็น 16/3/68 วงเล็บเปิด สุดล่างนะครับ เด่นล่าง 10 สิบหลักหน่วยนะครับ เด่นล่างที่เราทำมาได้เมื่อกี้ก็นี่ครับ 8 9 0 1 3 7 8 9 0 1 ชน3สูตรก็จะมี37นะครับ เราจะได้มาประมาณนี้นะครับ 9 0 1 3 7 เราก็จะจับคู่ให้เลยครับจับคู่เลย จับคู่ก็จะเป็น 8 9 8 0 8 1 8 3 8 7แล้วก็ 9 0 9 1 9 3 9 7 9 7แล้วก็ 0 1 0 3 0 7แล้วก็ 1 3 1 7แล้วก็ 3 7นะครับเราจะวนกันหมดแล้วครับ แล้วก็ต่อไปก็วนที่เลข8ใหม่นะครับ ก็จะ0 1มีแล้ว2 8 2 8 4 8 5 8 6 8 7มีแล้ว8 8ได้ 8 2 8 4 8 5 8 6แล้วก็ 9 2 9 4 9 5 9 6แล้วก็เป็น 0 2 0 4 0 5 0 6แล้วก็จะมาเป็น 1 2 1 4 15 16แล้วก็จะเป็น3 3 2 3 4 3 5 3 6แล้วก็เป็นหลัก7 7 2 7 4 7 5 7 6โอเคนะครับ เราก็จะได้ ตัวเด่นตัวรอง มาครบนะครับตัวเด่นตัวรองแล้วก็จับคู่ให้เรียบร้อยครับ เป็นสูตรล่างนะครับ เดี๋ยวตัวเด่นเราจะลง นี่คือตัวเด่นของเรานะครับ ตัวรองก็จะเป็น3 7นะครับ ก็ เราจะได้แม่สูตรของเรามา ครบแล้วนะครับ พร้อมกับ จับคู่เรียบร้อยนะครับเป็นชุดเต็มนะครับ เป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็มจะอยู่ในวงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาลง ตัดด้วยแต้มนะครับแล้วก็ ตัดได้เด่นปักหลัก10หน่วย คลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เราก็จะทำเป็นคลิป ถัดๆไปนะครับ จนกว่าคลิปสุดท้ายก็สรุปกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อ จะได้ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ